1,376 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ที่ 1,325 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และที่เขื่อนพระราม 6 ปริมาณน้ำไหลผ่าน 576 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนที่บางไทรเนี่ยนะครับจึงเป็นจุดวัดปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่กรุงเทพและปริมณฑลปริมาณน้ำไหลอยู่ที่ 1,735 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็ยังไม่สูงจนเกินไปถ้าเทียบกับปี 54 นะครับเอาละเรากลับมาสู่ประเด็นร้อนประเด็นสำคัญที่วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าควันหลงจากความพยายามนะครับในการเลือกนายกสมาคมลูกหนังคนใหม่เนี่ยมันจะก่อให้เกิดมรรคผลต่อวงการลูกหนังบ้านเราอย่างไร เพราะว่าแฟนๆฟุตบอลดูจะ ให้ความสนอกสนใจกันเยอะนะครับเราจะไปคุยกับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยก่อนก็แล้วกันครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่บรรดาแฟนบอลหลายยุคหลายสมัยเนี่ยนะครับก็คงจะรู้จักมักคุ้นกันดีนะครับคุณส่งเสริมมาเพิ่มนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณส่งเสริมครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ คุณส่งเสริมการเลือกนายกสมาคมลูกหนังแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเลือกกันทุกกี่ปีเลือกครั้งหนึ่งคุณส่งเสริม
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ครับ ฮัลโหลครับ
ครับการเลือกนายกสมาคมลูกหนังเนี่ยปกติเขาจะเลือกกันกี่ปีต่อครั้งหนึ่งฮะ
2 ปีครับ2 ปีครับ
2 ปีต่อ1ครั้ง
ครับครับผม
ครับแล้วในทางปฏิบัติก็คือนายกจะเป็นคนฟอร์มทีมเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเลือกนายกแล้วนายกก็จะเป็นคนฟอร์มทีมในการทำงานครับ
ครับ ครับแล้วนายกสมาคมกับคณะกรรมการที่นายกฟอร์มขึ้นมาเนี่ยจะมีบทบาทยังไงในการพัฒนาลูกหนังพัฒนาการแข่งขันพัฒนาศักยภาพหรือพัฒนาเกมการแข่งขันแม้แต่คนที่เข้ามาชม ฟุตบอล
ทั้งหมดแหละครับนั่นคือโครงสร้างนั่นคือโครงสร้างของสมาคมฟุตบอลนะครับ
ครับ ครับ
ใครได้เข้ามาเป็นเนี่ยตรงนี้ต้องบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติลีกหรือว่าตัวผู้เล่นทุกสิ่งทุกอย่างสมาคมต้องเป็นคนจัดการครับผม
ครับครับก็ถือได้ว่าเพราะฉะนั้นนายกสมาคมลูกหนังก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นคนขับเคลื่อนสำคัญ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่ จะชี้ว่าตกลงฟุตบอลก็ดีวงการฟุตบอลก็ดีหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลก็ดีมันพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงหรือหยุดย่ำอยู่กับที่
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
คราวนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในฐานะที่คุณส่งเสริมก็เป็นนักฟุตบอลอยู่หลายยุคหลายสมัยนะ
ครับผม
ก็ถือว่าในยุคนั้นก็น่าจะเป็นยุคที่ทีมฟุตบอลของเราเนี่ยก็อยู่ในระดับต้นๆเหมือนกันแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยคุณส่งเสริมรู้สึกยังไงเพราะว่า แฟนคลับฟุตบอลบ้านเราเริ่มที่จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มที่จะเข้าไป
ครับ
โพสต์ข้อความหรือเริ่มที่จะมีการรวมกลุ่มในส่วนของแฟนลูกหนังที่มีความรู้สึกเอ๊ะทำไมฟุตบอลบ้านเรา
ครับ
มันถอยหลังลงเหลือเกินทำไมมันไม่เดินไปข้างหน้าทำไมไปตกรอบแรกซีเกมตั้ง2สมัยติดต่อกันเนี่ยคุณส่งเสริมมองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์แล้วนะครับเราต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นไป
ครับ ครับ
ประเด็นของฟุตบอลในการบูมบ้านเรานะตอนนี้เนี่ยบอกว่าบูมมาก นะครับแต่คราวนี้มันบูมซะจนแฟนคลับเนี่ย ยังไม่ทราบในขอบเขตของตัวเองในการทำงาน
อ๋อ
มันไม่เหมือนกับทีมระดับลีกชั้นนำของยุโรปเขา
ครับ
แฟนคลับมันต้องอยู่ในกรอบมันอยู่ในต้องอยู่ในกฎมันต้องอยู่ในเกณฑ์
อืม
มันถึงจะไปกันได้
ครับ
แล้วก็สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยการ organize สโมสรเนี่ย มันจะต้องเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ชัดเจน นะครับสมัยนี้บ้านเราเนี่ยถูกใจไม่ถูกใจเนี่ยแฟนคลับก็สามารถตั้งประท้วงขึ้นมาได้ไล่โค้ชได้อะไรสิ่งอย่างมันทำให้โครงสร้างนี้มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่บทบาทไม่ใช่หน้าที่ของแฟนคลับที่ควรจะเป็นใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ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 
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้แหละคุณส่งเสริมถ้าแฟนคลับแฟนฟุตบอลพันธุ์แท้เนี่ยนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าเจตนารมณ์นะเอาละระดับทีมสโมสรก็อยากจะเห็นการเติบโตการประสบความสำเร็จของสโมสรหรือระดับทีมชาติก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ทีมชาติมันเข้มข้นเข้มแข็งเป็นที่ยอมรับ
ครับ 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 ครับ
ในวงการไม่ว่าจะในอาเซียนหรือในเอเชียหรือแม้แต่ระดับโลกก็ตามเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปเรียกร้องไปกดดันหรือไป
ครับ
ให้มีการปรับเปลี่ยนเหรอฮะ
เรียกร้องและกดดันเนี่ยมันกดดันได้ฮะ
ครับ
มันโดยปฏิบัติเนี่ยมันได้อยู่แล้วแต่ครั้นี้ต้องขอให้อยู่ในกรอบ
อืม ครับ
แล้วมันจะได้เป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลไปในตัว
อืมอืม
ถ้าเราอยู่ในกรอบอยู่ในขอบอยู่ในเขตนะครับแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยของเรามักจะเลยเถิดกันทำให้ฟุตบอลตอนนี้มันเลยตีกันอีลุงตุงนางไปหมดความจริงเหตุเกิดเนี่ยมันก็มาจากแฟนคลับส่วนหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
อีกอันหนึ่งมันก็มาจาก กรรมการอย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะอีกอันหนึ่งก็เป็นการผู้บริหารทีมแต่ถ้า
อืม
3-4 อย่างนี้มันเข้ารวมกันได้แล้วก็ไหลลื่นพัฒนาขึ้นอีกเยอะเลยครับ
ครับก็แสดงว่าปัจจัยมันไม่ได้อยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้อยู่ที่แฟนคลับไม่ได้อยู่ที่สโมสรไม่ได้อยู่ที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นายกสมาคมลูกหนังหรือว่าคนที่เป็นประธานของแต่ละสโมสรแต่ว่า
ใช่
มันประกอบไปด้วยปัจจัยเหล่านี้มารวมกัน
มันรวมกันนะเหมือนคุณทำต้มยำกุ้งนะฮะคุณขาดกุ้งไปก็ไม่เรียกว่าต้มยำก็มันไม่เป็นเครื่องแกงของคนไทยถ้าคุณขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมฮะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
มันเหมือนกันที่เราปรุงเข้ามาใส่ในรวมๆกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ
ครับครับเอา
และอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นคือทัศนคติ
ครับ
ของคนเราในคนไทยแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นผู้บริหารเนี่ยเราต้องปรับทัศนคติให้ทันกับสากลเขา
อืม อ๋อ
ถึงจะไปได้สวยครับผม
ครับครับแต่ว่าก็ก้าวย่างเข้าสู่ช่วงที่มันใกล้ที่จะดี
ใช่ครับใช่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 ฮะใช่ฮะ
อืมอืมอืมครับ
เราช่วยกันทำดิฮะอย่าช่วยกันทำลาย
ครับ อืมอืมอืมครับ
นะครับผมว่าจะดีกว่านี้ครับผม
ครับคราวนี้ผมเรียนถามคุณส่งเสริมตรงๆว่าคุณส่งเสริมเองก็
ครับ
มีบทบาทใน ทั้งระดับสโมสรทั้งระดับทีมชาติไทยเนี่ยนะถามนิดหนึ่งแล้วกันบทบาทของนายกสมาคมในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งคุณบางยีซึ่งผมก็ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับผม
เท่าที่ติดตามดูเหมือนว่าแฟนฟุตบอลส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม มันอยู่ในช่วงเวลาที่ฟุตบอลบ้านเรา มันดูจะอ่อนด้อยมันระดับฝีเท้าดูจะไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นเอกในอาเซียนอย่างล่าสุดฟีฟ่าจัดเนี่ยเราก็ต่ำกว่าฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำไปคุณสุขมองบทบาทของนายกวรวียังไงฮะในช่วงที่ผ่านมา
ครับ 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 ผมว่าน้อยไปนิดนึง
ครับ
นะครับยังน้อยไปหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่า นายก ท่านนะ
ครับ
บทบาทน้อยไปนิดนึงให้กับทีมชาติเนี่ยคือเราวางรากฐานมันยังไม่ค่อยดี
อืม ครับ
ยังไม่ค่อยดีสำหรับทีมชาติทำไมลีกเราแข็งแกร่งแต่ทีมชาติเราอ่อนลงอ่อนลงเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อืม ครับนั่นน่ะสิ
ข้อนี้มันน่าคิด
มันเป็นเพราะอะไรคุณส่งเสริม
ข้อนี้มันน่าคิดครับข้อนี้มันน่าคิดความจริงแล้วเนี่ยลีกครับผม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่มีฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการใช่ไหมแต่ปัจจุบันมันมีสโมสรระดับอาชีพทั้งระดับพรีเมียร์ระดับภูมิภาคระดับอะไรต่ออะไรซึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
มันก็เยอะมาก
ใช่ครับ
ครับทำไมมันไม่ไปอย่างที่ควรจะเป็นคุณส่งเสริมมันสาเหตุหลักๆครับ
แต่ของครับผม ไป ลำบากครับไปลำบาก
อืม
เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยทัศนคติของนักฟุตบอลไทยเราเนี่ยมองทีมชาติเนี่ยมันเหมือนกับ อะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่ไม่มีคุณค่าไงฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ที่ไม่มีคุณค่า
ครับ
แล้วนักฟุตบอลทำไมถึงมองไปแบบนั้น
อืมทำไมฮะ
ก็เพราะว่าทางสมาคมไม่ชี้เขาเรียกว่าไม่ชี้บ่งชัด ว่าคุณมาทีมชาติเนี่ยนะคุณจะต้องได้อะไรมั่งนี่คือเกียรติประวัติ
อ่า ครับ
แต่ณตอนนี้นักฟุตบอลไทยเนี่ยไปมองว่าเขาอยู่สโมสรใหญ่เนี่ยเขาเดือนหนึ่ง 3-4 แสน
อืม
เบี้ยเลี้ยงซ้อมเขาเท่านี้เท่านี้
อ่า ครับ
มากับทีมชาติเนี่ย เขาจะได้อะไร
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไปห้ามเขาคิดไม่ได้นักฟุตบอล
อ๋อคือทางสมาคมเองก็ต้องให้ข้อคิดที่ถูกต้องกับนักฟุตบอลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะห้ามเขา ถูกต้องให้มันสมน้ำสมเนื้อกับนักฟุตบอล
ครับ
พอไปเล่นทีมชาติเสร็จปุ๊บกลับมาเจ็บ ไม่ดูแลเขา
อืม อ๋อ
ซึ่งมันมีหลายๆทีมหลายๆสโมสรเขาก็เอือมระอากันตรงนี้ไงฮะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเรามาคุยกันมาจอยกันนะทั้งสองฝั่งนะฮะผมว่าไปได้สวย
อืม ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยทัศนคติเหล่านี้
อืมอืม ครับ
เด็กเนี่ยเล่นเพื่อชาติเพื่ออะไรเห็นร้องเพลงชาติขึ้นมาแล้วขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืมอืม
เหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนกับเกาหลีเขาไปพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเหนือกับเราไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเพราะเขาปลูกฝัง
อ่า ครับคือต่างประเทศเนี่ยได้ติดทีมชาติได้หมวกสะสมเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่สูงส่ง
โอ้โหเขา สูงส่งสำหรับการเล่นชีวิตค้าแข้งเลยครับ
อืมอืม ครับครับคุณส่งเสริมมันมีประเด็นที่มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าเวลาคัดตัวเวลาตัดตัวเวลาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ดูแลอย่างจริงจังมีเด็กส่งเด็กเส้นถามว่ามันมีเด็กเส้นจริงหรือเปล่าในวงการฟุตบอลเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งทีมชาติ
เขาเล่นทีมชาติเพื่อไปเป็นครับ โอ้ยทำไมจะไม่จริงล่ะครับจริง
เหรอฮะ
ครับผมแต่เดี๋ยวนี้ก็จะค่อยๆขจัดไปเรื่อยๆ
ครับ
ไอ้คนที่ฝากไอ้คนที่เส้นจริงๆเนี่ยเขาก็เริ่มแบบละอายตัวเองแล้วไงฮะ
อ๋อ
เขาเริ่มละอายตัวเอง
ครับคือรู้ว่าฝีเท้าตัวเองเนี่ยมันไม่ถึงแต่ว่ามาติดทีมชาติโดยอาจจะมีเส้นที่เหนือกว่าคนอื่นก็เริ่มที่จะมีความรู้สึกว่าเอางั้นไม่ไปดีกว่าสละสิทธิ์อะไรทำนองอย่างนั้นเหรอฮะ
ว่าเด็กเส้นเด็กฝาก ครับ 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 มันก็มีบ้างฮะมีก็มีบ้างแต่บางคนก็ฝากไปแบบถ้าภาษาบ้านเราก็ไม่อยากพูดนะ
ครับ
ก็คือไอ้คนที่เขาเป็นโค้ชเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากจะรับหรอกแต่บางทีมันไม่รับไม่ได้
อ่า
มันไปเจอกระดูกชิ้นโตเข้าเงี้ยเขาก็ต้องรับให้
อ๋อก็ต้องจำใจรับจำใจรับ
อะไรลักษณะเนี่ย จำใจแล้วเพราะคนไทยเราเป็นการเอื้อเฟื้อไง
ครับ
คนไทยเราต้องมีเพื่อนมีฝูงมีอะไรกันไอ้ข้อนี้ไง
ครับมันก็
แต่เดี๋ยวผมว่าคิดว่าต่อไปเนี่ยก็จะขจัดไปในตัวเองแหละครับถ้าเรามีทัศนคติที่ดี
ครับ อย่างวันนี้อย่างเมื่อวานนี้ที่มีการเลือกนายกสมาคมลูกหนังคนใหม่เนี่ยตามธรรมนูญใหม่ของทางฟีฟ่าเนี่ยคุณส่งเสริมแล้วก็ปรากฏว่ามีการแข่งขันเกิดขึ้น
ครับผม ครับ ครับ
พอผลออกมาณขณะนี้เท่าที่ตรวจสอบดูนี่เห็นทางกกตยังไม่ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะมันจะก่อให้เกิดอะไรนับจากนี้ไปคุณส่งเสริม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ฟ้องร้องดิฮะจะไปเหลือเลย
เอาละฮะ
ก็ฟ้องร้องแล้วก็สมาคมเราก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรสักทีมันก็ทำให้ล้าหลังไปลงทุกวันทุกวันเอาวันเวลาคูณทวีคูณแล้วลบลงมา
ครับ อ๋อ ครับ
สิ่งที่เราจะได้เลือกตั้งกันแล้วพัฒนากันเนี่ย มันก็ไม่ได้สักทีไงฮะพอได้มาทำชุดคณะกรรมการได้ชุดมาทำเสร็จปุ๊บก็
ครับ
อ้าวสะดุดอีกแล้วก็ไม่ได้วางโครงสร้างอะไรกันสักที
ครับ
เพราะก็ไม่รู้ว่าวางไปกกตจะรับรองไหมทางกกทจะรับรองไหม
ครับ
ก็ไม่กล้าวางโครงสร้างก็ไม่ได้ดำเนินงานสักทีว่างั้นเถอะไม่ได้เริ่มต้นครับ
ครับ ครับเอ๊ะคุณส่งเสริมกกตที่ว่าเนี่ยมันเป็นกกตที่ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาหรือมาจากหน่วยงานตรงไหนของกกตที่ว่า
ก็หน่วยงานก็คือกฎหมายเลือกตั้งไงฮะ ก็ต้องใช้กฎหมายเลือกตั้งในเมื่อมันตกลงกันไม่ได้นะฮะแต่ก่อนซึ่งมันไม่เคยมี
ครับ
นะครับแต่ก่อนซึ่งไม่เคยมีทำกันเดี๋ยวนี้ในเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วมีผู้แข่งขันที่สมน้ำสมเนื้อมาแล้วก็ต้องเอากฎหมายเลือกตั้งเข้ามา
อ๋อ ครับ
ก็แค่นั้นนะครับ
อ๋อ ครับครับก็เป็นกกตกลางที่ดูแลการเลือกตั้งโดยทั่วไปทั้งหมดใช่ไหมถูกต้องไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ5 เสียงก็เลือกมาดิฮะฝั่งไหนกี่เสียงกี่เสียง
อ๋อ
ฝั่งไหนก็ต้องเลือกกันเข้ามาครับผม
ครับ ครับครับเอาละคราวนี้กลับมาถามเรื่องที่มันเป็นปัญหากันอยู่ณขณะนี้หลังการเลือกตั้งแล้วบอกว่าทางกกตก็ยังไม่รับรองแล้วต้องส่งไปที่กกทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกกทครับ
ถ้ากกทเนี่ย ตัดสินตรงข้ามกับข้อเสนอของกกตได้ไหมฮะ
โอ้โหข้อนี้ผมมีกล้าบังอาจจับจ้วงเลยครับเรื่องนี้
เลยฮะ
<laughs> มีกล้าบังอาจนะครับมีกล้าบังอาจครับ
ครับไม่ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าอยากจะนำมาสู่คำถามสุดท้ายคุณส่งเสริมก็คือถ้ามันยังยุ่งคาราคาซังมันยังไม่จบ
มัน ครับว่า ครับ
ยังค้างคากันอยู่อย่างเนี้ยแล้วการพัฒนาฟุตบอลบ้านเรามันจะไปถึงไหนมันจะไปยังไงเนี่ย
ครับ ก็ผมถึงบอกมันจะติดลบลงไปเรื่อยๆไงฮะ มันจะไปช้าช้าช้าไปเรื่อยๆเหมือนกับเราตั้งระเบิดเวลาไว้ฮะ
ครับ
เราระเบิดเวลาแค่นั้นเอง
ครับแล้วมันจะมีผลถึงซีเกมส์ที่จะมีขึ้นที่พม่าไหมเนี่ย
นะฮะ มีดิฮะมันก็มีดิฮะ
โอ้นั่นน่ะสิ
มีแน่ๆเลยครับ
ครับครับครับอ่ะ
มีแน่ๆ
ก็ติดตามด้วยความห่วงใยนะคุณส่งเสริมเราก็ได้แต่หวังนะครับว่ามันน่าจะหาทางออกที่ดีร่วมกันได้นะ
ครับ ครับผม ได้ครับ ใช่ครับอยากให้จับมือกันนะครับอยากให้จับมือกันแล้วก็อย่าเอาการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย
ครับ
คนกีฬามันจะได้เล่นกันฟัดกันมันเต็มๆหน่อย ใครชอบใครใครอะไรยังไงครับ
มันมีการเมืองไปยุ่งจริงไหมคุณส่งเสริมมีการเมืองไปยุ่งจริงไหม
ผมก็คิดว่ามันก็น่ามีบ้างนะเราก็รู้ๆกันอยู่ครับ
รู้ๆกันอยู่นะ
แต่บางครั้งเราก็รู้ๆกันอยู่แต่เพียงเราจะทำยังไงได้ฮะ
รู้ๆกัน ครับครับ
คราวนี้ก็ เราก็ใหญ่นู่นก็ใหญ่แต่ผมอยากให้เขามาพัฒนากันใครได้ก็ช่างครับผมเชียร์หมดเลยครับเชียร์หมดนะ
อันนี้สอดคล้องกับ
ครับ
ความเห็นที่ประชาชนเข้าไปโพสต์เหมือนกันนะคุณส่งเสริมใครได้ไม่สำคัญก็บอกใครได้ไม่สำคัญขอให้มาพัฒนามาปรับปรุงมายกระดับฟุตบอลบ้านเราให้มันกลับคืนมาเหมือนเดิมเหมือนก่อนหน้านี้
ครับ ครับ ใช่ฮะ ใช่ผมคิดว่าคุณวรวีได้คราวนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกฮะ
อืม ครับ
ต่อไปถ้ามีการตรวจสอบเนี่ย คุณวรวีท่านก็ต้องระมัดระวังละใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ต่อไปจะทำอะไรเนี่ยลูกน้องลูกอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังละ
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะดีสิครับคุณวรวีเขาจะได้มีเขาเรียกว่ากระจกนะฮะจะได้มอง
ครับ อืม
ต่อไปจะได้ปรับปรุงง่ายจุดไหนจุดไหนจะได้ง่าย
ครับมีกระจกส่องอยู่รอบๆนะเอาละวันนี้ขอบพระคุณคุณส่งเสริมนะครับคุณส่งเสริมครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับส่งเสริมมาเพิ่มนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเอ่ยชื่อมาแฟนฟุตบอลรุ่นก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยก็จะรู้จักดีนะครับสำหรับส่งเสริมมาเพิ่มนะฮะเอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมายังอยู่กับประเด็นที่เป็นควันหลงเนี่ยคือเรื่องประเด็นอาจจะกว้างหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคือเราอยากจะคุยเรื่องปัญหาในสมาคมลูกหนังนี่แหละจะเปลี่ยนตัวใหม่ดีไหมเอานายกคนเดิมนายกคนใหม่อันไหนที่มันจะดีกว่ากันหรือเรื่องปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันจะทำยังไงมันจะทำฟุตบอลบ้านเรามันพัฒนาได้หรือเปล่าหรือสารวันเตี้ยลงนะครับหรือแม้แต่เอาละบางยีเหมาะสมที่จะได้รับการรับรองหรือเปล่าหรือต้องเลือกตั้งกันใหม่ท่านผู้ชมสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้เต็มที่แต่อย่าด่านะขอร้องนะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับกีฬาเราไม่อยากให้มันมีลักษณะที่ไปว่ากล่าวโดยไม่มีเหตุผลนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ